สวัสดีครับผมไทยคนชิคๆส่วนข้างๆ้าผมก็คือแฟนไทยครับสวัสดีครับผมไทยคนชิคๆส่วนข้างข้างผมก็คือผัวไทยผมมาชื่อไทยส่วนนี้เนี่ยมันชื่อว่าสารวัตรชีวิตผมช่วงเนี้ยต้องมาพัวพันอยู่กับคนอย่างมันเนี่ยแหละและสิ่งที่ผมต้องเจอทุกวัน ก็คือแบบเนี้ยดูมันทำกับผมแต่ละอย่างดิจับนมมึงหน่อยได้ปะมีแต่ดีๆทั้งนั้นบ้าไปเนี่ยและที่ต้องเป็นแบบเนี้ยเราชิตีนเราชอบนายฮะก็พอคนเนี้ยเลยให้ทยน่ารักที่สุดเลยทายจ่ายทไยทย้ นั่นมึงก็หันมาคบผู้ชายเลยดีวะมึงจะบ้าเหรอให้หาผู้ชายมาแกล้งเป็นแฟนมึงไอ้กีนไมได้ยอมแพ้สักทีไงนาทีเนี้ยไม่มีใครเหมาะเกินผู้ชายคนนี้แล้วเว้ยวันนี้ผมมาเล่นแทนให้รุ่นพี่เฉยๆขออนุญาตไม่แนะนาตัวนะครับเชี่ยมึงหล่อมาจากไหนวะเป้าหมายของเราเป็นคนเก็บตัวไม่เล่นไลน์ไม่เล่นเฟซไม่เล่น ace, ไอจีกูว่ากูหาวิธีให้มึงได้ละถ้ามึงหาทางเข้าชมรมเดียวกับมันได้มึงก็จะได้เจอมันบ่อยๆแล้วใช่ปะยูนี่ เริ่มจะขอดพื้นฐานก่อนขอดซีบอรบอรจับก็ผิดแล้วขอดแค่นี้ยิ่งดีไม่ได้สารวัตรเลือกไวๆไ,วได้แล้วแล้วก็เลือกเอาว่าจะลุยต่อหรือว่าหาคนใหม่ไม่ยิ่งมันยากเท่าไหร่ะนะมันก็ยิ่งเหมาะคนชิคๆอย่างกูเว้ยไอ้วัดกูไม่คุยกับคนแปลกเลนื้อกูขอห้านาทีกูให้หนึ่งห้า,าสี่เป็นแฟนกูนะและก็เป็นจุดเริ่มต้น ระหว่างผมกับไอสารวัตรนอกจากขอดพื้นฐานเนี่ยมึงรู้ขอดอื่นอีกปะไม่รู้จักเลยครับมึงรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยผมรู้จักสารวัรเพราะมันทําให้ผมอยากเล่นกีตาร์ตมีเว่เาแต่เรามีเวลาแตแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่อย่ามาแข่งเรื่องความรักกันสิ ช้าจังเลยว้ได้ข่าวว่ามึงไปเจอคนนึงแล้วไม่ใช่หรอที่งานสัมมนาอะไรนั่นเมื่อไหร่จะพาเปิดตัววะรับสมัครเด็กกบอลสดัวไหมครับแต่กูไม่ได้อยากได้เด็กเกียนแบบลองปะเรามาเรียนรู้กันยังไม่ต้องชอบมากก็ได้แต่ลองเปิดใจให้กันเท่านั้นมึงเคยหรอหรือว่ามึงเคยมั้งเนี่ย นั่นแหละครับพวกเราสองคนเป็นแฟนกัน